ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน น้าสุข เล่าเรื่องอภินิหารของหลวงปู่สวง ในคลิปที่แล้ว น้าสุขโดนหลวงปู่ไล่ให้กลับไป หลวงปู่บอกว่า ให้ไปแล้วมาทำไมอีก ความที่น้าสุขไม่เข้าใจ คำว่าให้แล้ว แกไม่รู้ว่าให้อะไร จนกระทั่งเลขออก3ตัวตรง กับป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ ทำให้น้าสุขมีความศรัทธาในตัวของหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก ในคลิปนี้ น้าสุขจะเล่าถึงจุดที่พบหลวงปู่สวง ที่สำนักสงฆ์ติดชายแดนทางขึ้นช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี น้าสุขจะเล่าถึงอภินิหารของหลวงปู่ที่ได้พบเห็นว่ามีอะไรบ้าง ในบางช่วงที่สัญญาณไม่ดี ทางทีมงานจะใช้เสียงบรรยายให้ได้เข้าใจกัน เรามาติดตามฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วน้าสุขนี่ เดิมทีคนที่ไหนครับ
ผม เดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่วัดนั่นแหละครับ
ที่วัดไหนฮะ
วัดของหลวงปู่นั่นแหละ ที่พักสงฆ์
อ๋อที่พักสงฆ์
ครับที่พักสงฆ์ของหลวงปู่สวงนั่นน่ะ อยู่ ทางขึ้นช่องอานม้าครับอยู่ขวามือ
อ๋อทางขึ้นช่องอานม้า อ๋อเป็นที่พักสงฆ์เหรอฮะ
ครับครับเป็นที่พักสงฆ์อยู่ เพราะว่าตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่ผมติดตามกับหลวงปู่มานั่นนะ
เหรอ
มาอาศัยพื้นที่ตัวนี้แหละ
แล้วห่างจากวัดไพรเยอะไหมครับ
โอ้ยห่างไกลครับ
เหรอ
ประมาณเป็น200 โลนั่นแหละ
โอ้โหสองแล้วนี่อยู่เขตจังหวัดอะไรฮะ
อันนี้อยู่จังหวัดอุบลครับจังหวัดอุบล
อ๋ออยู่อุบลเหรอ
ขอบเขตชายแดนเลยทางขึ้นช่องอานม้า
น้าสุขนี่ตามกับหลวงปู่นี่นานแล้วเหรอครับตั้งแต่เด็กหรือไงฮะ
ก็ไม่แต่เด็กหรอกครับหลังจากปลดเกณฑ์แล้วนี่
เหรอฮะ
ผมไปเป็น กองพลเสือเหลือง รุ่นแรก
อ๋อ
ผมก็ ทำงานได้ประมาณ5-6 เดือนผมก็ มาจับสลากถูก
อืม
ทหารเกณฑ์ผมก็ไปทหารเกณฑ์อีก
โอ้
ครับก็หลังจากนั้นมาผมก็ เร่ร่อนขึ้นไปทำไร่บนภูเขาหนุนอยู่2 ปี
อืม
3 ปีคือพอดีไม่เจอกันกับหลวงปู่พอดี ตามหลวงปู่ก็กระปิดกระปอยตอนนั้นน่ะ
ครับ
คำก็ไม่เท่าไหร่ ก็หลังจากนั้นมาก็ได้เจอกันกับแม่เทวดาน้อยคือลุง แม่ของหลวงปู่สะอาดนั่นแหละ
อ๋อ
แม่ของหลวงปู่สะอาดนั่นติดของหลวงปู่สวงลูกคนสุดท้อง
หลวง เออ หลวงปู่อาจใช่ไหมฮะ
ครับหลวงปู่อาจคนสุดท้องของไอ้หลวงปู่สวง
เอ๊ะบอกว่าเป็นหลวงปู่อาจนี่เป็นลูกบุญธรรมเหรอฮะใช่ไหมฮะ
เป็นลูกบุญธรรมครับ
หลวงปู่สวงเป็นคนบอกเองเลยหรือไงฮะ
อันนี้ผมติดตามร่วมกันเลย
เหรอ
ครับผมได้ต้มน้ำเนี่ยถวายไอ้อยู่ที่ผมพูดอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อ อืม
คำ ที่พักสงฆ์นี่แหละ
ครับ ไอ้ตอนนั้นก็
ผมได้ต้ม
ที่มีหลวงปู่อาจก็มีอาจารย์สมจิตด้วยเคยรู้จักอาจารย์สมจิตไหมครับ
อาจารย์สมจิตผมก็พอปะไปครับพอปะไป แต่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อ๋อ อื
ครับผม
ม แล้วตอนที่อยู่
ตอนนั้น ผมติดตามก็ตามกันกับ
ครับ
หลวงพ่อดาแหละ หลวงปู่ดา
อ๋อตาดาใช่ไหม
หลวงปู่ดานี่เป็นคนติดตามไอ้หลวงปู่สวงนั่นแหละ
ตาดาหรือหลวงปู่ดา
เมื่อก่อนเนี่ยตาดาเฉยๆแต่หลังจากนั้นมานี่แกมาบวชอยู่ประมาณ 2-3 พรรษาพ่ออยู่ที่วัดไผ่นั่น
ตอนก่อนไม่ได้บวชแล้วตอนหลังมาบวชเหรอฮะ
ครับครับครับเมื่อก่อนแกตามเป็นโยมเหมือนกันกับผมนี่แหละ
อ๋อ อ๋อครับครับผมก็เพิ่งรู้
ครับตามหลักใจ
อืม อ๋อตาดานี่เป็นคนติดตามก่อนแล้วตอนหลังมาบวชอยู่ที่วัดไพร
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับผม เพราะว่าหลังจากนั้นมาผมก็ได้ติดตามได้ไปหาท่านอยู่ครั้งสองครั้งอยู่
แล้วตอนที่น้าสุขติดตามหลวงปู่สวงเนี่ยน้าสุข ได้เจออภินิหารอะไรกับหลวงปู่สวงบ้างไหมครับ
ผมได้เจอวันแรก กลับมาจากนาจรวย คำไปนาจรวย ไปดูมะพร้าวที่ไม่มีใบเหมือนกันกับจอมปลวก
อือฮึ
เหมือนกันกับจอมปลวก สูงประมาณขนาดหม้อนึ่งเราเนี่ยแหละ หม้อหุงข้าวเนี่ยแหละหม้อนึ่งอ่ะ
สู ไม่สูงมากนิดเดียวสูงนิดเดียวเหรอ
ไม่แค่กันกับจอมปลวกเหมือนกันกับหม้อนึ่งเลยแหละครับ
ครับ
คำพอดีผมจุดธูป
อืม ครับ
ไหว้เสร็จผมก็ขอจิกดูจิกดูก็ยังเขียวๆอยู่
อืม
เขายังมีชีวิตอยู่เขาไม่ตายแต่ไม่มีใบ
อืมเป็นอะไรนะครับตอนนั้นเป็นอะไรจอมปลวกเหรอ
ก็ว่ามะพร้าวนี่แหละครับมะพร้าวเรา
มะพร้าว
กินลูกกินผล คำ
อ๋อ
แต่ในเมื่อไปนั้นมันไม่มีใบนะมันไม่มีใบเหมือนกันกับจอมปลวกยังไงอย่างนั้นแหละ
มะพร้าว อ๋อแต่เป็นต้นมะพร้าวเหรอฮะ
ครับแต่เป็นต้นมะพร้าวแต่ไม่มีใบ
โอ้ โอ้
ก็หลังจากนั้นมาก็ผมจุดธูปจุดเทียนเสร็จก็ หลวงปู่ก็เดินเข้าไปที่อาสมอยู่กลางน้ำ สระไอ้เขาท่อมอยู่ในบ่อน้ำ
ครับ
บ่อในสระพูดง่ายๆอยู่ในสระ
ครับกระท่อมอยู่กลางน้ำนะฮะ
ครับผม
อ่า
ครับ
ครับ
อยู่ที่นายจรวย
ครับ
ก็พอดีหลวงปู่แกก็มองไอ้มะพร้าวที่มันมีลูกกัน
อืม
ต้นที่เอ็นไปหาสระนั่นแหละ
ครับ
แกก็มองหน้ามองหลังมองไปมองมาแกก็มองมาหาผม ผมไม่กล้าพูดไม่กล้าทักกับท่านนะไม่กล้าคุยกับท่าน
ครับ
มองซ้ายมองขวาท่านก็ ชำเลืองขึ้น ใบมะพร้าวผมก็พอดีปีนขึ้นไป
อืม
แกงเกงขายาวออกผมก็ปีนขึ้นไปไปเก็บมะพร้าวมาประมาณเกือบ10 ลูกก็พอดีผม พาไปลูกนึง
ครับ
ก็เอาไปถวายพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ฉันอยู่ประมาณจากเหลืออยู่ประมาณจาก2 ช้อนนี่แหละ
ครับ
อยู่ในตัวมะพร้าวเลยดื่มตัวเลยไม่ได้หาขันหาอะไรเลยแหละ
<laughs> เออ
ผมก็ยกถวายไป ท่านก็ฉัน
อืม
เสร็จแกก็บอกว่าเอ้ามึง ก็เหลืออยู่ประมาณ2 ช้อนนั่นแหละผมก็ได้ กินเด่นท่าน
อืม
ก็พอดีผมเฉาะมะพร้าวได้ผมก็กิน
อืม
ก็ไปถวายท่านท่านบอกว่า กูไม่กินไหนมึงกิน
ท่านพูดเขมรใช่ไหมฮะ
ครับผม
ท่านพูดว่าไงนะฮะเขมรนะ
อาโฮบเต้าดง อาโฮบเต้าดงไอ้โฮบเต้ เธอกินไปเถอะเราไม่กินหรอก กูกินแค่น้ำ
อืม
ตอนหนังกูให้มึงกิน
อืม
ครับ ก็หลังจากนั้นมาก็ตอนเย็นพอดีมาถึงวัด หมู่บ้านวัดบ้านน้ำยืนน่ะ ตะวันตกไอ้ ท่านก็บอกว่าหิวข้าวหิวข้าวก็ไข่อยู่2 ใบ
อืม
กองข้าวเล็กๆกองข้าวเหนียว
ครับ ครับ
ประมาณ ขนาดแข้งนี่แหละข้าวก็แห้งๆท่านก็บอกว่ากูหิวข้าวหิวข้าวก็ฉันข้าวได้แหละลุงปู
อืม อืม
ก็แกะไข่2 ใบนั่นแหละ ให้ท่าน
อืม
ท่านก็ฉัน เสร็จก็ประมาณจะ 5:30 นั่นแหละ
อืม
พอดีก็ ขึ้นมาที่พักสงฆ์นี้แหละ
ครับ
ออกจากหมู่บ้านขึ้นมาที่พักสงฆ์ ก็มีใคร ไม่รู้เอามา ปลาช่อนเนี่ยประมาณ3 ตัวเนี่ย เท่ากันกับหมากกล้วยนี่แหละ ก็มาต้มถวายท่านอีก
อืม
หลังจากนั้นไปแล้วท่านก็ฉันเสร็จพวกผมก็ จัดการทีหลัง ก็พอดี มีญาติโยมยายๆนั่น 4-5 คน6 คนนั่นแกก็ตำหมากถวาย หลังจากฉันนะภัตตาหารเสร็จนะ
เอาหลวงปู่สวงนี่ฉันหมากด้วยเหรอฮะ
ฉันครับฉัน เหมือนกัน
อ๋อ
ทั้งฉันหมากทั้งดูดบุหรี่นั่นแหละ
เหรอ
ครับผม
อืม
ก็พอดีผมกินข้าวเสร็จผมก็บอกว่าผมว่าจะกลับบ้านมึงกลับไปทำไมบ้าน
อืม
นั่งเล่นก่อนไม่ได้เด้อก่อนมึงจะกลับมา
อืม
ไม่กลับกลับหลวงปู่ นี่ มึงนี่มานวดให้กูหน่อย
อื ม
ผมก็ได้นวดตั้งแต่ฝ่าเท้ามาถึงไหล่
อืม
ครับได้นวดตั้งแต่ฝ่าเท้ามาถึงไหล่ผมก็เห็นหลวงปู่นั่น แก เอาเสียนหมากตัวนั้นนั่น
ครับ
เอาไว้
อืม
ผมก็ได้เสียนหมากตัวนั้น ก็หลังจากนั้นมาท่านก็ ดูดบุหรี่อีกดูดบุหรี่ก็ อยู่ประมาณสัก5 มิลได้ก่อนจะสุดถึงก้นกอกกัน
ครับ
ผมก็เลยนึกในใจว่าทำยังไงจึงจะได้ก้นบุหรี่ของหลวงปู่ ผมนึกคนเดียวผมไม่กล้าขอ
อืม
นึกอยู่คนเดียวผมไม่กล้าขอผมก็ได้แต่อธิษฐานอยู่ในใจว่าทำยังไงกูจะได้บนอยู่คนเดียวพูดง่ายๆบน
อืม อืม
ท่านก็เลย นี่เด้อ
ส่งให้
ยิ้มไว้นี่เด้อ
ท่านส่งให้เหรอฮะ
ครับครับไม่ได้ส่งให้ ผมกำลังนวดท่านอยู่
ครับครับ
ท่านก็จิ้มเอาไว้อยู่ข้างๆไอ้ ประมาณเพียงเอวท่านนั่นแหละ
อืม
นี่กูเอาไว้นี่แกบอกว่าแค่นั้นแหละ
อ๋อ
กับพอดีผมนวดไปถึงไหล่
อืม
ผมนวดไปถึงไหล่แกก็บอกว่า พอแล้ว พอแล้วผมก็ถอยออกมาผม ก็กราบสามครั้งหลวงปู่ ให้ลูกขอนะไอ้ ก้นบุหรี่นะ แกก็บอกแค่นั้นนะ
แล้วตอนที่บีบเนื้อลงยังไงเนื้อแข็งหรือเนื้อธรรมดาอะไรเงี้ย
เนื้อธรรมดาครับเป็นเนื้อเหลวๆ
เหรอ
แต่ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็ได้ต้มน้ำถวาย
อืม
ต้มน้ำร้อน กาเล็กๆกับขันอลูมิเนียมกากับไอ้ขันอลูมิเนียมนั่นพอๆกัน
ครับ
ต้มน้ำพอน้ำเดือด เดือดยังเต็มที่แหละผมก็ เอามาใส่ขัน ผมไปหาไม้ไม่ทันหลวงปู่ก็พอดีล้วงเข้าไปในไฟเลย
อืม
กองไฟนั่นประมาณเปลวขึ้นจากพื้นดินมานั่นประมาณจะ60 ถึง 70 เซนได้
ไฟลุกๆเนี่ยเหรอฮะ
ครับครับครับ ไฟลุกๆนี่แหละ
แล้วท่านล้วงไปทำไมอ่ะ
ท่านล้วงไปเอากาน้ำตัวนั้นที่ผมต้มถวายนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ครับ ผมมันกำลังงงอยู่กำลังงงเพราะว่าผมจะไปหาไม้เนี่ยมันสอดเข้ากงตาผมอยากไปวางลงมันเนี่ย พอดีหลวงปู่เนี่ยมองซ้ายมองขวาว่าผมเนี่ยไปหาไม้เนี่ยมันคงจะยากแกก็เลยล้วงลงไปปฏิหารให้ผมดูเลยที่ตรงนั้นเลย พอแก ใส่ขันอลูมิเนียมเสร็จ แกก็ยกออกมาแกก็กระดกเลยกระดกจนหมดขันทีเดียวนั่นแหละกระดกหมดขันเลย
หืม ท่านฉันน้ำหรือไงฮะ
ครับครับครับ
ฉันหมดขันเลย
ขันหมดขันเลยพูดออกมาเนี่ยเหมือนกันกับอยู่เมืองจีนเมืองหิมะยังไงอย่างนั้นแหละ
ควันขโมงเลย
ครับ จนไม่เห็นใบหน้าเนาะ
เหรอ
ผมก็ ค้ำปากค้ำคอค้ำท้องของผมบอกโอ้โหตายแล้วหลวงปู่ข้าทำอย่างนี้
อืม
ข้าเป็นผมเนี่ยตายไม่ได้กินข้าวหรอก
อืม
ไม่รู้ว่ากี่วันนะ ผมคิดว่าแต่หลวงปู่นะพูดออกมานะควันออกกระมงมาเลยแหละ ผมก็ได้อัศจรรย์ตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้ตามหลวงปู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยผมตามไปประมาณสัก 4-5 ครั้งคงได้ประมาณนี้แหละ
แล้วเคยเห็น เคยเห็นหลวงปู่ให้หวยใครไหม
เคยครับเคยครับ
ให้แบบไหน
เคย อันนี้เขียนแบบ ลงใน หน้าท้องเลยครับครับเป็นผู้หญิงเมียในฟงในฟันอะไรประมาณนั้นแหละ
เหรอเขียนหน้าท้องเลย
ครับเปิดเสื้อขึ้นแล้วก็ ท่านก็เขียนลงหน้าท้องเลยล่ะ
อืม
บางครั้งก็เขียน ไปงั้นน่ะแต่ผัวเขาไม่โกรธนะคนนั้นก็โดนแสนโดนเลย โชคลาภเขามาเต็มเขาก็เลยไม่มีความกริ้วไม่มีความโกรธเขาก็ได้เต็ม ได้จนเขาถวายตังค์เป็น 4-5 หมื่นเป็นแสนนองก็มีนะ
ตอนนั้นปู่ก็ยังไม่มีคนขับรถอย่างกำนันสัญชัยอะไรไม่มีใช่ไหม
มีสัญชัยมาอยู่สัญชัยมาร่วมกันกับผมนั่นแหละ
เหรออ๋อ
ครับครับครับเห็นหน้ากันอยู่กับสัญชัยนั่น
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยผมเข้าไปกรุงเทพเนี่ยที่ตลาดอตกนั่นก็กับตลาดท่าแร่นะไปเจอกันที่นั่นแหละหลังจากเขาออกจากหลวงปู่แล้วนะ
ครับ
เขาออกจากหลวงพ่อสะอาดแล้วก็ออกจากหลวงปู่ใหญ่แล้วล่ะ
อืม
ครับพอดีไปเจอกันที่นู่นแหละที่ตลาดอตกนั่นแหละกรุงเทพเนี่ย
อ ตกที่จตุจักรนี่เหรอ
ครับครับครับ
เอ๊ะมาทำไมเหรอ
เพราะว่ามีคนนิมนต์ไปไง
อ๋อนิมนต์หลวงปู่ไปที่
มีคนนิมนต์ไปว่าไปดูพระดู พวกเปลี่ยนพระหลายๆ
น้าสุขยังเล่าอีกว่า น้าสุขมีที่นาที่อยู่ติดกันกับนาของโยมแม่ของหลวงปู่อาจ
ก็เหมือนกันกับผมอ่ะผมไล่ไอ้นาติดกันตั้งแต่เล็กๆมา
อ๋อ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยกันท่านก็ฉันมาตั้งแต่อยู่โรงเรียนเนาะ
เป็นเพื่อนกันกับหลวงปู่อาจเลยเหรอฮะ
ครับ หลวงปู่อาจเป็นพี่ของผมอยู่ประมาณ11 ปี งานแดนเดียวกันไปเลี้ยงควาย กินหมากตั้งแต่ท่านอยู่โรงเรียนนั่นแหละ
เหรอ
เวลาไปเลี้ยงควายท่านก็บอกว่า มึงไปต้อนควายกูหน่อยกูเคี่ยวหมากก่อน
แล้วบอกว่าเห็นหลวงปู่อาจนี่แก รักษาคนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับก็ยาสมุนไพรพวกนั้นนี่รากไม้นั่น
อืม
ก็เอามารักษาคนนั่นแหละ ก็ถึงว่าท่านประสิทธิ์ประสาทไปผมเนี่ยได้เท่าทุกวันเนี่ยได้ดูแลคนเล็กๆน้อยๆ
แล้วแกเป็นคนไปเก็บสมุนไพรเองหรือไงฮะ
หลวงปู่มีหน้าที่นั่งบัญชาว่ามึงไปหาสมุนไพรมา
อ่า
ไปช่วยเหลือคนที่เขาตกได้ยากคนที่เขาเจ็บเขาปวด
อืม อืม
ออดอดแดด แหละมึงไปหามาผมก็เลยไปหามาไปจนเท่าทุกวันได้บีบได้นวดให้เขาคนบางคนเขาก็หายไป ประมาณ 9 คนตอนนี้แหละ
อืม อืม
ด้วยกับมือของผมเอง คิดว่าบารมีของหลวงปู่นั่นแหละที่ให้เขาหายให้เขาเพียบพร้อมอะไรประมาณนั้นแหละ
อืม อ๋อเพราะเคยนวดหลวงปู่มาก่อนนะ
ครับผมก็ทั้งสองพระองค์ผมได้นวดทั้งสองพระองค์นั่นแหละทั้งหลวงปู่สวงทั้งหลวงปู่สะอาด ผมนอนก็นอนด้วยกันกับหลวงปู่สะอาดแต่กับหลวงปู่สวงผมนอนอยู่คนละที่ นอนแห่กันอยู่ แต่นอนคนละที่
หลวงปู่สวงนี่ตอนที่เห็นนั่นครองผ้าไงฮะ
คลองผ้ากับผ้าบางครั้งเนี่ยก็ผ้าขาวบางครั้งเนี่ยกับคลองผ้าสีขาว
จีวรเหรอ
แต่ใส่กางเกงไหน
ใส่กางเกงเหรอ
กางเกงแบบลายๆเหมือนกันกับเสื้อสายันร้องเพลงอะไรอ่ะชุดหนึ่งมันเป็นลายเหมือนกันกับไอ้ตามะฮอตเนี่ยอย่างนั้นแหละ
ตาหมักฮอต
ครับ อย่างนั้นแหละ
แล้วใครเอามาถวายหลวงปู่เนี่ย
ไอ้นี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นท่านใส่อยู่เพราะว่าผ้าสบงแกนั้นตก
เหรอ
ผ้าสบงแกนั้นตกผมก็เลยมองเห็นว่าหลวงปู่ทำไมยังใส่กางเกงวะ ท่านอภินิหาร
ผ้าสบงหลุดมาหน่อยก็เลยเห็นข้างในว่าเป็นกางเกง
ครับครับครับเพราะว่าท่านอภินิหารขนาดฝนตกนะ ฝนตกยังมากเลยหัวหน้าวันนั้นคนที่แกเห็นเนี่ยชัดเจนเนี่ยแกก็อายุ100 กว่าแล้วทุกวันเนี่ยยังไม่ตายเลยคนคนนั้นน่ะ
เหรอ เหรอ
ทำไปขึ้นมะพร้าวปิ้นมะพร้าวที่บ้านท่านนั่นแหละ ขนาดฝนตกเนี่ยประมาณ 70% นะ
ครับ
ไม่เปียกลงมาไม่เปียกเลยตัดมะพร้าวมา 2-3 ทลายเนี่ยมานั่งเฉาะมะพร้าวกินอยู่พื้นบ้านเขาเนี่ยเฉาะเฉาะใช่อย่างนั้นแหละแต่ท่านลงมาเนี่ยไม่มีเปียกเลย จีวรอะไรไม่เปียก
หลวงปู่ขึ้นไปเอาเองเลยเหรอ
ขึ้นเองครับปีนเองเลย
โอ้โห
ผมมันน่าอัศจรรย์มากที่สุดจนเท่าทุกวันนี้แหละผมจนว่าโอ้โหหลวงปู่
ขนาดฝนตกตกนี่หลวงปู่ขึ้นไปเลย
ฝนตกประมาณ 70% ขึ้นนะ
เราอยู่ข้างล่างเปียกไหม
โอ้อยู่ข้างล่างก็จนหนาวสั่นเลยเนาะ
แต่หลวงปู่นี่สบายเลย
<laughs> หนาวสั่นเลย แต่หลวงปู่ลงมาไม่มีเปียกไม่มีชื้นอะไรเลย
ไม่
แห้งเฉย ท่านก็มาเกาะมะพร้าวอยู่ไอ้มะพร้าวอยู่ไอ้ใต้ถุนบ้านของลุงสร้อย ลุงสร้อยแกอยู่ทุกวันเนี่ยอายุ100 กว่าแล้ว
เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงมีมากมายชนิดที่ ถ้าไม่ได้เจอมากับตัวเองจะต้องไม่เชื่อแน่ๆจากคำบอกเล่าของน้าสุข ที่ได้เจออภินิหารที่หลวงปู่แสดงให้เห็น จนน้าสุขต้องยอมรับใช้ปู่ เมื่อหมดจากปู่แล้วน้าสุขติดตามรับใช้เทวดาน้อยหลวงปู่อาจบุตรบุญธรรมของหลวงปู่สวง นับได้ว่าเป็นพระที่หลวงปู่สวงพาไปไหนต่อไหนมาทั่ว สั่งสอนวิชามาให้สารพัด เป็นเรื่องราวต่างๆที่น้าสุขเล่าให้ฟัง ถ้าท่านสนใจ ทางรายการจะนำเสนอเรื่องราวของหลวงปู่อาจเทวดาน้อยผู้ยังรู้ฟ้าดินให้ท่านได้รับฟัง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ